ทั้งหมดนี้ราคา หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ยังไม่รวมโปรใดๆทั้งสิ้นนะ คุณได้ไปหมดเลยนะครับ เมาส์แบบดีต่อคอมก็ได้ ต่อคีย์บอร์ดก็ดีนะครับ มันเป็น wireless แล้วก็บลูทูธในตัวนะครับ สามารถปรับตัวนี้ได้นะครับนี่ปากกาครับ ราคาเนี่ยประมาณ สี่พัน สี่พัน กว่าบาทเลยนะครับ มันเป็น Pencil Gen ล่าสุดนะครับ รองรับ สี่พัน กว่าระดับเขียนดีมากนะครับ แล้วก็เคสคีย์บอร์ดแบบดีเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อเองราคาหลายพันบาทแน่นอน อันนี้ก็คือ MatePad สิบเอ็ดจุดห้า Paper Matte Edition นะครับ สองพันยี่สิบห้า ตัวเครื่องเขาผมบอกเลยว่าพรีเมียมหรูหราแบบนี้เลยนะครับ ใช้ทำงานเอกสารได้ดีมากนะครับ เพราะว่าเขาแถม ดับเบิลยู พี เอส Office เวอร์ชัน พี ซี Level นะ มันจะไม่เหมือนเวอร์ชัน mobile นะครับ เวอร์ชัน พี ซี Level เนี่ยสามารถใช้เหมือนกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ มี Pivot Table นะครับ มีสูตรคำนวณต่างๆนานา หรือแม้กระทั่งการนำเสนอครับ คุณสามารถนำเสนอได้เหมือน PowerPoint เลย มีนับเวลาถอยหลัง มีเคาน์เตอร์นะครับ มีเลเซอร์ มีการคอมเมนต์งาน เอาง่ายๆถ้าเกิดคุณใช้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้เลยใช้ร่วมกันได้ ใครจะ port จากตัว Microsoft ใครจะ port จากตัว Windows นะครับ เอามาทำงานต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ ที่สำคัญที่ผมชอบมากกว่านั้นคือการเล่นแอป ปีนี้หัวเว่ยพัฒนามาดีมาก คือการเล่นแอปเนี่ยมันจะเป็นแอป Extender หรือ Extended นั่นแหละ เวลาเรากดแอปที่เป็นช้อปปิ้งอ่ะ หน้าซ้ายเป็นแคตตาล็อก หน้าขวาเป็นสินค้าเลยครับ จะช้อปปิ้ง Lazada จะดูแคตตาล็อกด้านหนึ่งจะดูสินค้าด้านหนึ่งเนี่ย โอ้โห flow มาก แล้วก็ประหยัดเวลาทำงานได้เร็วนะครับ คุณยังสามารถแตะด้านข้างได้นะ เวลาคุณเล่นแอปเนี่ย บางแอปมันจะอยู่ตรงจอกลางใช่ไหม เราจะต้องไปแตะแอปตรงจอกลางครับ ตัวนี้ไม่ต้องแตะขอบขอบมันก็ติดครับ อย่างเช่นคุณจับเล่นมือเดียวเนี่ยคุณแตะขอบขอบมันก็เลื่อนไปได้ ซึ่งมันเป็นตัวเดียวในที่นี้ที่ทำได้เลยนะ เหมือนหัวเว่ยเนี่ยปีนี้เขาอัปเดต feedback ที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แอปพลิเคชันที่ใช้กับ Google นะครับ ผมว่าน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าแอปในการใช้ทั่วไปเนี่ย ยกเว้นการ sync ที่มันเป็นไทม์ไลน์ของ map อ่ะ มันจะ sync ไม่ได้นะครับ ต้องไปดูในอินเทอร์เน็ตแทน ซึ่งอันนี้ผมไม่ซีเรียสเลยนะครับ เรื่องไทม์ไลน์ในการ sync นอกนั้นมัน sync ได้หมดแล้วนะครับ ยกเว้นจะมีแอปบางแอปแค่นั้น แต่ว่าแอปที่ใช้โดยประจำวันอ่ะผมลองมาหมดแล้วนะครับ หรือคุณไปดูรีวิวเต็มๆก็ได้ แต่วันนี้จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ ดับเบิลยู พี เอส Office ใช้งาน Office นะครับทำเอกสารต่างๆ ตารางต่างๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงิน Subscribe หรือแม้กระทั่งใครใช้ Procreate อยู่นะครับ แล้วก็ใช้งานในการด้านวาดภาพนะครับ สามารถวาดภาพได้เลยเพราะปากกามันรองรับหลายระดับ แล้วก็หัวแปรงปากกาใน GoPaint แอปของเขาเนี่ยมีเป็นร้อยๆ แบบนะครับ แล้วก็สามารถทำแอนิเมชันตัวขยับได้ คล้ายๆ Procreate เลยครับ แต่แค่มันสู้ไม่ได้ก็ตรงแค่ Community หรือว่าของเล่นที่ให้ซื้ออะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ซื้อของเล่นมากนักอ่ะ ตัวนี้ก็ให้ได้ ที่สำคัญข้อดีของแอป Procreate ของมันอ่ะ มันไม่ต้องซื้อหัวปากกา หัวแปรงต่างๆนะครับ ซึ่งโดยปกติถ้าเป็นแอป Procreate ที่จะขายหัวชนิดเดียวกันนะบางหัวแปรงหัวอะไรที่มันวาดเจ๋งๆอ่ะ มันจะเสียเงินซื้อถูกไหมแต่หัวเว่ยเขาจะฟรีหมดเลย ข้อดีข้อเสียมันก็จะมี เดี๋ยวไปดูรีวิวว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าผมจะบอกกันเลยว่ามันคุ้มมาก ปากกานะครับ คีย์บอร์ด เมาส์ คุ้มสุดแล้ว แล้วเล่นแอปดีสุดด้วยนะครับตอนนี้ ยกเว้นเวลาคุณจะ sync Google บางแอปพลิเคชันแค่นั้นนะครับ ไปดูรีวิวเต็มครับ